สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ Khemjira ก็จะขอแบ่งปันมรรคมีองค์ 8 ข้อที่ 7 ให้ทุกคนฟังนะคะ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาสาเหตุที่ Khemjira ออกมาแบ่งปันธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย เป้าหมายก็คืออยากให้ทุกคน วัตถุประสงค์นะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนเข้าใจ วัตถุประสงค์ที่แท้จริงของศาสนาพุทธนะคะ ก็คือศาสนาพุทธเนี่ยก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนให้เพื่อเข้าสู่นิพพานเพื่อให้หลุดพ้น นะคะ แต่การจะเข้าสู่นิพพานหรือหลุดพ้นเนี่ยทุกคนนะคะ บางคนเนี่ยเข้าใจว่า นับถือศาสนาพุทธแล้วจะต้องเข้าสู่นิพพาน ให้ได้เลยประมาณเนี้ย ทีนี้พอคิดว่าจะต้องเข้าพอได้รู้จักศาสนาพุทธแล้วจะต้องเข้าสู่นิพพานให้ได้เลย มันก็จะมีความรู้สึกแอนตี้ต่อต้าน เพราะคิดว่ามันยาก มันไม่ได้ง่ายๆอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้ว หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยทุกคนถ้าปฏิบัติ ตามที่พระพุทธเจ้าสอนนะคะ มันก็จะได้ทันทีในตอนที่ปฏิบัติเลยนะคะ ไม่ต้องไปคิดว่าปฏิบัติแล้วจะเข้าสู่นิพพาน ถ้าคิดแบบนั้นนะคะ ทุกคนมันจะมีความรู้สึกท้อนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะต้องคิดว่าปฏิบัติแล้วได้เลย ได้ตอนนี้เลย ให้คิดแบบนี้นะคะ ทีนี้การปฏิบัติแล้วได้เลยนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าปฏิบัติมากปฏิบัติน้อยนั่นเองนะคะ ปฏิบัติน้อยเราก็ได้น้อย แต่ถามว่าได้ไหม ได้ เป็นการฝึกทุกคนแล้วถามว่าพอปฏิบัติแล้วยังมีความทุกข์อยู่ไหม ก็ต้องมีความทุกข์เป็นเรื่องธรรมดา เนื่องจากว่าเราเป็นมนุษย์ที่มีกิเลสนะคะ ไม่ใช่ว่าโอ๊ยปฏิบัติไป1 ปี 2 ปี แต่ปฏิบัติ ทีละเล็กทีละน้อยผ่านไป 2-3 ปี ยังมีความทุกข์เรื่องโน้น ยังมีความทุกข์เรื่องนี้อยู่ เสร็จแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าไม่เชื่อคำสอนของท่านประมาณนี้ค่ะ ก็คืออันนี้แสดงว่ายังไม่เข้าใจธรรมะนั่นเอง คือธรรมะเนี่ยค่ะ แม้แต่ปฏิบัติเข้าสู่ เป็นอริยบุคคลเบื้องต้น อริยบุคคลเบื้องต้นหมายถึงเป็นโสดาบันแล้วนะคะทุกคน แม้แต่เป็นโสดาบันแล้วยังมีรักโลภโกรธหลงยังมีความทุกข์ แต่มันเป็นเพียงแต่ความทุกข์เล็กน้อย มันเป็นความทุกข์ที่สามารถเข้าใจในความทุกข์นั้นได้ มันไม่ใช่แบบความทุกข์ที่จะต้องแบบ ต้องฆ่าตัวตาย ต้องมีความเครียดแค้น ต้องตีอกชกหัว มันไม่ใช่ความทุกข์แบบนั้น มันเป็นความทุกข์ที่อยู่กับความทุกข์ได้ เข้าใจกรรมนั่นแหละ สาเหตุที่เขาอยู่กับความทุกข์ได้ เพราะเกิดเขาเข้าใจกรรม เข้าใจว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง มันต้องเกิดขึ้นแบบนี้อยู่แล้ว พอเข้าใจแบบเนี้ย คนที่เป็นโสดาบันนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความทุกข์อยู่ แต่เขาจะมีความ ความเด็ดขาดความเด็ดเดี่ยวนั่นเอง พอเกิดความเด็ดขาดความเด็ดเดี่ยวเขาจะแยกออกนะคะว่าเขาจะคบคนแบบไหนสมมติว่าเขารู้ว่าคนเนี้ยเป็นคนที่แบบ ไม่ซื่อสัตย์นะอาจจะแบบพูดจากับอีกคนเป็นอีกอย่างพูดจากับอีกคนเป็นอีกอย่าง พอคบแล้วเนี่ยรู้สึกเกิดความรำคาญ เพราะว่าอยู่กับเราก็พูดอีกอย่างไปอยู่กับคนอื่นพูดอีกอย่างพอรู้สึกว่าเกิดความรำคาญเขาก็สามารถที่จะไม่คบได้ทันทีเลยก็พูดง่ายๆคนที่เป็นโสดาบันนะคะเขาจะมีความเด็ดเดี่ยวและมีความมั่นคงแต่ถามว่าถึงเขาจะเด็ดขาดว่า โอเคล่ะไม่คบแต่เขาสามารถแยกออกได้ค่ะว่าการที่เขาจะคุยกับคนคนนั้นน่ะเขาสามารถแยกออกว่าเขาจะคุยในกรณีไหนไม่ใช่ว่าไม่คุยเลยมันก็คุยค่ะเพราะเขาเข้าใจธรรมชาติว่าคนนั้นน่ะเขาก็เป็นคนธรรมดามีกิเลสเขาที่เขาทำไปอ่ะเพราะเขา มีกิเลสตัณหาเขาเพราะความมีอวิชชาเพราะเขาก็ไม่รู้มันเป็นเพียงเป็นไปตามธรรมชาติของคนคนนั้นก็คือความรู้สึกของอริยบุคคลเบื้องต้นหรือโสดาบันเบื้องต้นจะมีความรู้สึกแบบนี้แต่มนุษย์อย่างเราเนี่ยเวลาโกรธอย่างเงี้ยเราก็จะโกรธเลยใช่ไหมกว่าเราจะแบบว่ารู้สึกว่าให้อภัยเนี่ยมันก็ยากถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนั่นแหละค่ะคนธรรมดากับอริยบุคคลมันจะแตกต่างกันตรงนี้แล้วโสดาบันเบื้องต้นนะทุกคน ยังมีรักโลภโกรธหลงโสดาบันเบื้องต้นยังสามารถครองเรือนได้แต่เขาจะมีศีลห้าให้ทานเป็นการให้ทานที่แบบ ไม่อยากได้คืนให้แล้วให้เลย เป็นผู้ที่มีศีลห้าปกติมีศีลห้าอย่างเงี้ยค่ะเป็นศีลที่อริยะ พระอริยะให้ความชื่นชมให้ความเคารพอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเนี่ยค่ะลักษณะของโสดาบันเบื้องต้นแต่เขาจะสามารถครองเรือนได้เพราะเขายังไม่สามารถที่จะละ กายของเขาได้ เขายังยึดมั่นในกายของเขาอยู่ยังยึดมั่นในตัวตนว่าเนี่ยกายของเขาอยู่แต่สิ่งที่เขามีแต่สิ่งที่ทำให้เขาเป็นอริยบุคคลได้เพราะว่า เขามีศีลห้าเขาให้ทานแบบให้แล้วให้เลยแล้วเขาก็ยึดมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวพูดง่ายๆก็คือเขาไม่มีความลังเลสงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเขาไม่มีศีลพัตตปรามาสก็ศีลพัตตปรามาสเนี่ยคือเขาไม่งมงายนั่นเองเขาจะยึดมั่นอย่ายึดมั่นในพระธรรมเท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะคืออริยบุคคลเบื้องต้นแต่เขาก็สามารถที่จะครองเรือนได้วันนี้ Khemjira ก็เลยอยากจะมาแบ่งปัน อริยมรรคมีองค์8ข้อที่7นะคะซึ่งคลิปนี้มันก็ยาวเกินไปนะคะ Khemjira ขอ ไปอีกคลิปหนึ่งนะคะคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ